ค่ะ ดิฉันก็ ชื่อณัฐนันท์นะคะ ชื่อเล่นชื่อนัทค่ะ ก็มาเรียนสักคิ้วสามมิติที่นี่เป็นวันที่สองค่ะ การต้อนรับที่ ทางสถาบันนี้ให้ก็คือดีมาก ก็คุณครูสอนก็เข้าใจง่าย แล้วก็เป็นกันเองดีค่ะ ส่วนในเรื่องของเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาเรียนแล้วก็มามาดู ที่โรงเรียนนะคะ ก็คือที่นี่สอนดีมากอะค่ะ เท่าที่เคยแบบ search ดูในเน็ตหรือว่าเคยผ่านการดูมาจากที่อื่นๆนะคะ ก็ถือว่าที่นี่เป็นที่ยอมรับที่หนึ่งอะค่ะ ก็ เพื่อนๆทุกคนที่มาเรียนด้วยกันก็น่ารักค่ะ เป็นกันเอง ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่สนใจแล้วก็กำลังตัดสินใจอยู่ในตอนนี้ค่ะ อยากให้มาเรียนที่นี่เยอะๆนะคะ เพราะว่าทางสถาบันมีการเรียนการสอนแล้วก็การอบรม เยอะค่ะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นมาตรฐานนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ